บริษัท The Estate สามร้อยหกสิบห้า จำกัด การันตีความสำเร็จธุรกิจ ด้วยการนำทัพรับรางวัล ICON BRAND ASEAN สองพันยี่สิบห้า ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาคมอาเซียน บริษัท The Estate สามร้อยหกสิบห้า จำกัด ที่หนึ่งเรื่องการขายฝากจำนอง ภายใต้การบริหารโดย คุณสุริพร มานะก่อเกียรติ และคุณก้องนภัส มานะก่อเกียรติ
ค่ะ ชื่อเบลนะคะ สุริพร มณกอเกียรติค่ะ
ครับ ชื่อตูนนะครับ ก้องนภัส มานะกอเกียรติครับ เราเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ บริษัท The Estate สามหกห้า รับขายฝากจำนองครับผม
ก็วันนี้ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้มารับรางวัลนี้เนาะแล้วก็วันนี้ได้เห็นมุมมองแล้วก็แนวทางในการแบ่งปันแนวคิดอะค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจที่ไม่ใช่แค่มุ่งเน้นเรื่องกำไรนะคะแต่เรายังมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนซึ่งมันเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเราเลยอะค่ะซึ่งเราก็จะเป็นบริษัทที่ส่งต่อเงินทุนให้กับ อ่า ผู้ที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็นักลงทุนที่กำลังจะหาเงินไปหมุนเวียนธุรกิจอะค่ะ
ธุรกิจเรานะครับก็คือเป็นตัวกลางนะครับผมที่อ่าปล่อยวงเงินลงทุนให้กับ เอส เอ็ม อี นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับก็จะเป็นนักธุรกิจใครก็ตามที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนด่วนนะครับภายใต้ดอกเบี้ยที่ไม่เกินกฎหมายคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยนะครับก็มีเปิดคอร์สสอนด้วยนะครับเราสอนมาเนี่ยตอนนี้คือถึงแปดรุ่นแล้วนะครับส่วนประสบการณ์พวกเราเนี่ยก็คือทำมา
เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจขายฝากจำนองค่ะมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยอะค่ะเราสามารถพูดได้เลยว่าเราเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการสอนให้คนน่ะสามารถทำกำไรจากการทำธุรกิจขายฝากจำนองไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เป็นนักลงทุนนะคะหรือคนที่จะเป็นนายหน้าก็สามารถสร้างเงินหลักล้านได้จากการที่มาเรียนคอร์สเราค่ะเป็นจำนวนมากหลายคนมากเลยค่ะจริงๆแล้วอะเกณฑ์ของเราอะง่ายมากเลยเพราะว่าเราอะเอ่อดูในเรื่องของหลักทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าการที่เรารับขายฝากจำนองเนี่ยเราจะประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ให้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ว่าให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยคือคือเอาง่ายๆว่าธุรกิจเราอ่ะมันเป็น win-win เนาะคือผู้ที่ผู้ที่มากู้เนี่ยก็ได้รับวงเงินที่เขาต้องการในดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็ผู้ที่มาเป็นนักลงทุนนะคะก็สามารถที่จะปล่อยเงินกู้ได้แบบหมายถึงว่าไม่ต้องมีความกังวลอ่าเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราให้วงเงินที่สูงเกินไปเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาไม่สามารถมาไถ่ถอนได้เนี่ยแล้วทรัพย์หลุดเนี่ยก็จะเป็นภาระของนักลงทุนอีกเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลักเกณฑ์ในการรับอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เราไม่ได้ดูแค่เรื่องของหลักทรัพย์อย่างเดียวเรายังประเมิน ธุรกิจของผู้กู้ด้วยประเมินความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ความสามารถในการไถ่ถอนทรัพย์ด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยของบริษัทเราอ่ะบริษัทเราไม่มีนโยบายในการยึดทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นผู้กู้ทุกท่านนะคะก็สบายใจได้เลยว่าทรัพย์ของคุณเนี่ยจะไม่ถูกยึดแน่นอนค่ะคือเราอ่ะเอ่อไม่ได้แค่ปล่อยเงินอย่างเดียวเรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้กู้ด้วย บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะได้วงเงินเยอะที่สุดเลยเพื่อที่เขาอะจะได้เหมือนกับไปหมุนเวียนเผื่อเผื่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็น cash flow ในธุรกิจเนาะแต่จริงๆแล้วอะค่ะเราแนะนำให้ผู้กู้เนี่ยได้วงเงินเอาวงเงินไปในจำนวนที่เขาอะต้องการใช้จริงๆดีกว่าที่จะเอาไปเหลือเยอะแล้วก็ต้องเป็นภาระในการมาจ่ายดอกเบี้ยที่สำคัญพอมันวงเงินเอาไปเยอะเกินไปเนี่ยเวลาไถ่ถอนนะคะมันก็ค่อนข้างลำบากอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คำปรึกษาในด้านนี้ด้วยอะค่ะว่าเขาเอาเอาเงินไปทำอะไรแล้ว plan ในการไถ่ถอนของเขาเป็นยังไงธุรกิจที่เขาจะเอาไปทำเป็นธุรกิจอะไรอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย business plan ของเขาอะค่ะบางอย่างดูแล้วเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้ปล่อยวงเงินเพราะว่าสิ่งสำคัญที่บอกว่าเราไม่ได้มีนโยบายในการยึดทรัพย์เราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนอะ win-win กันทุกฝ่ายคือผู้กู้ได้เงินไปหมุนเวียนธุรกิจนายทุนได้ดอกเบี้ยที่อ่าเขาเรียกอะไรนายทุนได้ผลตอบแทนอ่าที่เขา happy สบายใจนะคะแล้วก็ไม่มีการยึดทรัพย์เกิดขึ้นทุกคน happy ทุกฝ่ายค่ะ
เศรษฐกิจประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้อสังหาในประเทศไทยเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นช่วงที่แย่ที่สุดดีกว่าหนักที่สุดของในรอบแบบสิบปีแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนเจอส่วนมาก เอส เอ็ม อี เจอแล้วก็บุคคลทั่วไปคือการกู้ธนาคารเนี่ยไม่ผ่านนะครับคือโดน reject เยอะมาก
คือเอาง่ายๆว่าแบงก์ปล่อยเงินปล่อยวงเงินยากใช่
ใช่ครับทีเนี้ยเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเป็นเหมือน non bank ที่วันนี้ใครต้องการเงินด่วนหรือว่าต้องการใช้เงินแล้วกู้แบงค์ไม่ผ่านบูโรติดบูโรมาหรือคุณอาจจะมีประวัติที่ไม่ดีเนี่ยเราเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเขาได้นะครับโดยที่ดอกเบี้ยเราเนี่ยก็คือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลักการของแบงค์เนี่ยผมบอกเลยว่าบางแบงค์นะครับมันจะมีบางส่วนที่มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแต่ของเราเนี่ยคือถือว่าค่อนข้างช่วยเยอะมากนะครับเลยมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเราเป็นไม่ค่อยดีแต่เราเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้ครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook นะคะ YouTube อ่า TikTok นะคะได้ที่ The Estate สามหกห้า ค่ะหรือว่าทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ The Estate สามหกห้า ได้เลยค่ะสำหรับนักลงทุนยุคใหม่อะค่ะก็อยากจะแนะนำให้มาดูแล้วก็มาศึกษากับเกี่ยวกับธุรกิจขายฝากจำนองค่ะเพราะว่าธุรกิจเนี้ยส่วนตัวเรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำมากเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นนะคะโดยเฉพาะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีความรู้อะค่ะคุณแทบจะว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้แบบเรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้เนาะเพราะว่าสิ่งที่คุณรับอะค่ะคือคุณปล่อยวงเงินไปโดยที่คุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะแล้ววงเงินที่คุณปล่อยเนี่ยถ้าผ่านบริษัทเราอะเราประเมินทุกอย่างละเอียดทุกขั้นตอนและเราก็ยังมีระบบดูแลนักลงทุนนะคะซึ่งมันง่ายในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็มีทีมงานในการติดตามคุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวเลยค่ะ ก็ฝากเรื่องธุรกิจขายฝากจำนองไว้ก็ติดตามช่องทางต่างๆที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ